ไปเขากล้องมาเด้อ
โอ้โห หัวกูงอกมึงไม่เห็นมั้ย
วิธีการตีเป๊กมือ เออ พี่น้อง
สวัสดีครับ สวัสดีทุกทุกท่านนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง BNT Siripong ครับผม วันนี้อากาศเช้าๆครับ สิ้นปีครับผม ก็ขอให้ทุกๆท่านนะครับ หมดความทุกข์ความโศกนะครับ สิ้นปีนี้นะครับผมก็เรื่องร้ายๆก็ปล่อยให้ไปกับปีนี้ เรื่องดีๆก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ปีใหม่นะครับผม คลิปนี้อาจจะเป็นคลิปสุดท้ายของปีนี้นะครับผม เดี๋ยวไปเจอกันคลิปหน้าคลิปไอ ปีใหม่นะครับปีหน้า <laughs> ก็ วันนี้ครับจะพาทุกท่านนะครับเอาเสาแทงน้ำนะครับผม ไปยกกันนะครับ ลูกค้าโทรมาบอกว่าอยากให้ เอาไปส่งนะครับผมไปยกให้ประมาณแปดโมงครึ่งครับผม
Okay.
อ่าทุกท่านอาจ ก็ จะได้เห็นนะครับผม สำหรับ ท่อหรือเสานะครับเดี๋ยว ยังไม่ได้หล่อไปเลยครับผม เพราะว่ามี เอฟ ซี ท่านหนึ่งบอกว่าอยากให้จัดลำดับ เสาที่มีความนิยมนะครับหรือเสาที่ คนสั่งมากที่สุดนะครับผม
Wow.
อาจจะเป็น ปีหน้านะครับผม พรุ่งนี้ <laughs> ถ้าผมไม่ได้ไปไหนนะเดี๋ยวผมจะอัดคลิปลงให้ดูนะครับผม
Okay.
เดี๋ยวผมจะจัดอาจของอาจจะไม่ เต็มหน้าร้านนะเดี๋ยวผมจะ พยายาม ยกตัวอย่างพยายามหานะครับพยายามหา ตัวอย่างให้ดูนะครับผมสำหรับวันนี้นะครับเดี๋ยวผมจะเอาเสาตัวนี้แหละครับไปส่ง โอเคครับเดี๋ยวเอารถขึ้นมาก่อนนะครับผม โอเคครับก็เอาขึ้นรถเป็นอันที่เรียบร้อยแล้วครับผม ลูกค้าสั่ง เสาเป็นหน้าหกความยาวอยู่ที่สี่เมตรนะครับผมสี่เมตรถ้วน จะไปทำแท้งน้ำนะครับผม ทำเสาแท้งน้ำ <coughs> แล้วก็จะเอา เหล็กนะครับเหล็กกล่องเหล็กกล่องมาใส่นะครับ ใส่แล้วก็จะขันน็อตครับนี่รูขันน็อต ตัวนี้ก็ขันน็อต ก็จะทำเป็นกล่องข้างบนครับผม แล้วก็เอาแท้งน้ำนะครับขนาดพันลิตรหรือ สองพัน ลิตรนะครับตั้งข้างบน โอเคครับเสร็จแล้วเราก็จะไปกันแล้วครับผมเดี๋ยว สตาร์ทรถไปเลยครับผม โอเคครับเราก็มาถึงที่หมายไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับผม ตอนนี้โอ้ลูกค้าขุดสระตัวนี้ ขุดสระลึกมากเลยครับผม แทงน้ำจะตั้งตรงไหนล่ะ อ๋อตรงนี้ตรงนี้ครับตรงนี้ ทำเหล็กทำอะไรไว้แล้วนี่ โอ้ เดี๋ยวผมจะได้เดินรถเข้ามาตรงนี้ใช่ไหมเนี่ย แล้วก็จะได้มายกตรงนี้นะครับผม สี่หลุมครับ โอเค เดี๋ยวเอารถเข้ามาก่อนนะครับผม ต้องวิ่งเข้ามาผ่าน กลางบ้านเข้ามาเลยนะครับผม โอ้สระไหม น่าจะลึกอยู่นะเนี่ย โอเคครับไปเอารถเข้ามาก่อนนะครับผม โอเคครับก็เข้ามาแล้วครับผมเดี๋ยวถามช่างก่อนครับ กลัวเครนจะไม่ถึงนะครับผม เอาไงดีเดี๋ยวจะให้ถามช่างก่อนจะรื้อได้ไหมนี่รื้อผัง ถามช่างก่อนรื้อผังได้ไหม มันเป็นแต่รื้อได้อยู่ปะ มันบ่เทืองแล้วสะ
บ่ถึงบ่ดี
ต้นต้นพุ่น อย่าขยับเข้ามาตัดออกได้บ่สันตัดออกจังหน่อยนะให้รถมัน
ให้รถมันเสียบเข้ามาสิ
ซุบเข้ามาเออเออเขาไม่จักศอกจักคืบ อย่างน้อยก็มันได้ดันใส่จังหน่อยนะ
อ๋อนี่ก็ย่ามันล่มลง
โอ้ยลมมาแล้ว ขนาดเขามาเนี่ยยังย่านเหยียบมินลงกันอยู่หั่น ตัดให้ได้เด้อ เดี๋ยวจะได้เอารถเข้ามาจังหน่อย
ตัดจังหน่อยนะรถ
โอเคครับก็เดินหน้าเข้ามาเลยครับทีนี้ ถอดพัง <laughs> จะได้ถอดพังออกเลย เอา ไปเขากล้องมาเด้อ
โอ้โห หัวกูงอกมึงไม่เห็นมั้ย ตั้งนี่เป็นตั้งวานนะครับตั้งวานแต่มาตั้งเสาแท่งน้ำนะครับ
โอ้ไม้ก็ยากเลย
เราเจ้าจะเป็นนั่นพาให้มันตรงๆเลย
มันไม่ตรงหรอกไม้เนี่ย
ต้นของต้นพี่บอกก่อน
เอาแป้ง
ประมาณน้อยเดียว
ใหญ่กว่านี้
อ้าวตอนนี้ช่างก็จะตีค้ำยันแล้วครับผมตัว <laughs> โอเคครับ ขึ้นไปแล้วสามครับแตกต้นหนึ่งครับ
ก็มีพิธีการตีเป๊กนี่ เนี่ยพี่น้องเลย พี่น้องเลยเฮ็ดงาม
โอเคครับก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับผมสำหรับการยกเสาแทงน้ำนะครับผม ก็ ข้างบนครับก็จะใช้เหล็กครับเหล็กตรงนี้ครับ เหล็กกล่องสี่นิ้วครับผม เป็นเหล็กกล่องสี่นิ้วลูกค้าจะใส่ข้างบนครับล็อกข้างบนเป็นบ่าเห็นไหมครับตรงบ่า ล็อกกันเป็นสี่ด้านครับ อ่ะปิดคลิปแล้วจบคลิปแล้วบัดนี้ จบคลิปแล้วบัดนี้ เอามีอย่างสิเว้าบ่นี่สร้าง <laughs> อ่าโอเคครับวันนี้ก็พาส่ง เสาแทงน้ำนะครับผมขนาดสี่เมตรนะครับผมสี่เมตรหน้าหก ลูกค้าสั่งทำแทงน้ำครับผม ว้าว อ่าตอนนี้ช่างก็ตีค้ำยันเรียบร้อยแล้วครับผมเหลือแต่ เททับหลังครับทับตีนเสาโอเคครับวันนี้ก็คงจะขอจบคลิปเพียงเท่านี้ครับผม ไว้มีโอกาสหน้าเราจะไปที่ไหนนะครับฝากกดติดตามด้วยนะครับผม โอเคครับสำหรับวันนี้ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ครับขอบคุณครับ